แม่ค้าด้วยไหม
เอาแม่ค้า สวัสดีครับ แต่งชุดสวยมาจากไหนครับเนี่ย
มาจากเชียงรายเจ้า
เจียงไฮ้เจ้า
โอ้คนเชียงรายกะโอ้
เจ้า
หมาไก่เนอะ
เจ้า
อุตส่าห์ตั้งใจมาเอวบ้านลุงพลเจ้า
ตั้งใจมาแอลบ้านลุงพลโอ
เจ้ามาจากวันที่สิบสองเจ้า
้
แล้วจะกลับวันที่สิบหกเจ้า
แอวมาเลยๆเจ้า
โอ้มาตั้งแต่สิบสองกับสิบหก
เจ้า
เป็นแฟนคลับลุงพลได้เปล่าเอ่ย
เป็นค่ะ
คนไหนคนไหนตัวนำเนี่ย
คนนำก็มานะ
คนนำก็มา อันนี้ผู้ตามนะ
ตาม
ก็ตามค่ะ
แนะนำตัวหน่อยแล้ว
ติดตามอยู่
แนะนำตัวหน่อยแล้ว
ข้าเจ้าชื่อนางแสงอรุณเจ้าอยู่ปะอ้อดอนชัยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเจ้า
โอ้ชื่อของงามนามกับพ่อเนอะ
ค่ะ
นะคนนี้ละจ๊ะ
ชื่อนางนุ่นดวงจิตเจ้า
โอ้นางนุชเนอะโอ้ยเป็นนางแล้วนะ
ค่ะ
คนนี้ล่ะ
เจ้าวิเลวันคำตันวงเจ้า มาจากตำบลปะอ้อดอนชัย เจ้าใกล้ๆวัดหลวงคุณเจ้า
โอ้ใกล้ๆวัดร่องขุ่นอุ้ยเดี๋ยวเราเราหามุมสวยๆก่อนนี่นี่ ไม่งั้นเดี๋ยวหน้ามืดนะฮะเออเดี๋ยวไม่สวยนั่นแหละนะฮะนี่คือแฟนคลับสาวๆนะจากเชียงรายโสดไหมครับ
โสดค่ะ
โส ด โสดไม่ได้ตั้งใจ
ค่ะ
จะทำยังไงก็ไม่ได้ตั้งใจโสดใช่ไหม <coughs> แล้วนี่ทำอะไรกันเนี่ย
ซื้อน้ำมะพร้าวค่ะ
ซื้อน้ำ เห็นมายืนตั้งนานแล้วแม่ค้าชักช้าจังเลยเนี่ยเร็วเร็วเร็ว
ยาวจ้า
โอ้โอ้ได้ได้ได้ <laughs> ได้แล้วดิเห็นไหม
จ้า
พอพูดเป๊ะเนี่ยแม่ค้าส่งปั๊บเลยนะฮะเอานับเงินให้ดีๆนะฮะ ทอนให้ถูกนะแม่ค้า
ทอนเท่าไหร่เนาะ
เอาทอนมาห้าร้อย
ตอนห้าร้อยเหมือนเดิม
นี่ครับแฟนคลับลุงพลมาไกลจากเชียงรายเลยนะฮะ ชอบลุงพลตรงไหนเอ่ยเดี๋ยวให้ตอบให้ไวที่สุดนะพร้อมแล้วลุยชอบลุงพลตรงไหน
ชอบที่
เร็ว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 
ชอบทุกอย่างที่เป็นลุงพล
โอ้ชอบทุกอย่างที่เป็นลุงคนนี้เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว
แล้วให้อะไรแล้วตอบ
ตอบหมด
หมดชอบหมด
คนหล่อค่ะเจ้า
รอโอเคอ่ะโอเค bye bye ให้ลุงพลหน่อยแล้ว bye bye นี่ฮะ
ไหนเหรอนี่นะ
ช่องข่าวด่วนข่าวดังครับ